สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายโคกเขียวเด้อค่ะสุขุทุกคน มาอีกแล้วจ้ะเห็ดผึ้งขาแดงสวยๆเลยค่ะ โอ้ โอ้ยงามจ้ะ เอากระเด็นกระดอน งามค่ะงาม ปุ่น นี่จ้ะ เอา โอ้ นี่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายน้ำหน่อยเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งขาแดงเนาะค่ะยังอ่อนอยู่จ้ะ หาต่อจ้ะหาต่อ โอ้ โอ้ตาพันดีเนาะยายเกือบเหยียบ นี่ค่ะ อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะเห็ดผึ้งขาแดงเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ชนิดใหญ่จ้ะ ดอกใหญ่นะงามค่ะ สวยงามมาก หาต่อจ้ะหาต่อ นี่จ้ะ โอ้ยงามค่ะ กำลังออกค่ะทุกคนหุ่นน่ะ แม่นเบิดเลยจ้ะนี่กำลังออกแล้วค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่จ้ะดอกนี้น้อย ปล่อยเพิ่นใหญ่ก่อนเนาะ นี่จ้ะสวยงามค่ะ นี่ค่ะ พอดีกำลังพอดีกินเนาะค่ะเนาะ รสฟูด เห็ดผึ้งขาแดงเนาะค่ะ กำลังดอกงามอยู่จ้ะโดนแค่หัวไปแล้ว นี่ค่ะ โอ้โหทุกคน นี่จ้ะ ออกอันอันภูเขาค่ะปุ่น ปุ่นอ่ะปุ่นทางใต้น้ำอีกแล้ว <laughs> ยังเลาะเขาหน่วยนี่แหละจ้ะ น่ะ กระตะอันตะกร้าก็เอาลงมาน้ำบ่ได้เนาะค่ะ มีดก็ตะนั่นอยู่เทิง สิหาต่อเดี๋ยวให้พ่อใหญ่ถือขึ้นไป แบ่งแน่บ่แบ่งแน่เนาะค่ะเนาะ แต่ก็โอเค ได้ได้โบได้ ย่างผ่านแล้วจ้ะ ยายบ่เห็น อ่ากินชนดิ กินชนกินชน นี่จ้ะ ไปละ นักอมเราอีก นักเอาเอส โอ้ยปีนเขาจ้ะทุกคน นี่จ้ะ ยายเห็นดอกนี่ละ งามอยู่จ้ะ เอ้าโอ้หุ่นเพิ่นเห็น นี่มีอีกดอกนึงค่ะพอดีกิน ก็พอได้เก็บอยู่เนาะค่ะทุกคน ค่ะ เห็ดกอเนาะจ้ะ เห็ดดิน นี่ค่ะเห็ดน้ำหมากบ้านเฮาละจ้ะตัวนี้ เห็ดดินจ้ะพี่น้อง เห็ดดินค่ะ บ่งามเลยจ้ะ แต่ว่าก็เอาได้อยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้โห นี่จ้ะ อีพ่อใหญ่ นะคะกำลังออก <laughs> เห็ดผึ้งขาแดงอื้อหัวหักหัวค้อนถุงมือยายบ่ใส่เลยจ้ะนี่ ผึ้งขาแดงอ่อนๆจ้ะ เห็ดเกลือจ้ะ โอ้ได้ดอกงามอีกแล้วค่ะมื้อนี้ ขาเพิ่นเป็นจังซี่เนาะจ้ะ แต่บ่เป็นหยังจ้ะสีชมพูโอ้ อืม นี่ค่ะ กำลังงามจ้ะ เกลือ เห็ดเกลือจ้ะ นี่ โอ้ ดอกตุ่มๆ จังสิจังสิพอดีกินเนาะค่ะเนาะ แซ่บอยู่จ้ะ เห็ดกอจ้ะ โอ้ อยู่เลิกแท้ งามจ้ะ น่า มาเลี้ยว ขาสวยๆงามๆจ้ะ อ้าวออกแล้วจ้ะ นี่ค่ะ ลีลาลักทิทลิงออกแล้วเด้อค่ะ เฮ้ยเห็ดม่วงยายเนาะจ้ะแซ่บ แต่ว่าบางประเทศเพิ่นก็บ่กินแต่ประเทศเยอรมันเพิ่นกินอยู่เนาะจ้ะ บางประเทศเพิ่นว่าอัน ยายเห็นในคลิปหมู่เพิ่นดอกเนาะจ้ะเพิ่นว่าอันสะสมสารหนูจ้ะเห็ดตัวนี้ นี่ค่ะกำลังออกนี่ อู้ฟินเลยเฮียนอกคลายสิ ตา ตา นี่ดอกนี้น้อย นี่จ้ะกำลังออก ยายจึงมาเก็บพร้อมเห็ดอัน เห็ดอันมันปูค่ะ นี่จ้ะ เห็ดไข่สีเหลืองเนาะค่ะ นี่จ้ะ สีเหลือง เห็ดดินเหลืองเนาะจ้ะ ปิดหูไว้ เห็ดไข่จ้ะ เห็ดดินเหลือง เนาะค่ะ ตัวนี้สีออกสีเหลืองๆ จ้ะ ยายบ่ได้ใส่ถุงมือมาปลาใหม่แล้วค่ะ เอ้ย ถุงมือกะอยู่กะตานี่แหละเนาะจ้ะ แต่ว่าว่าแม่นเพิ่นสิบ่มีเลยบ่ใส่เนาะค่ะ อ่า ดอกน้อยๆจิ้มลิ้ม ยายพ่อเฮ็ดอัน นางรมเนาะจ้ะมีแต่หอย อืมเก็บเอาจักหน่อยจ้ะ นี่ค่ะ อ้าวโว้ นี่จ้ะ เมื่อตื่มกันเนาะค่ะเนาะ เห็ดพิษก็เริ่มออกแล้วเด้อค่ะเด้อ เห็ดหน้าเขียวนี่จ้ะ นี่ค่ะ เริ่มออกแล้วค่ะ อืมเห็ดพิษเนาะจ้ะเนาะ เริ่มออกคือกัน เก็บหิมเบียนปลาเนาะจ้ะ งามงาม เอ้าอันนี้ไปติดออกมานำ วันใดสุกคักปันใดเนาะค่ะ หิมเบียนปลาจ้ะ ที่หอมหอมแซ่บๆนั่นแหละจ้ะ โอ้ยายกะ อืม นี่ค่ะ หิมเบียนปลาเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง ได้สำนี่ละค่ะมื้อนี้เนาะ นี่จ้ะ พอดีแกงน้อยนึงนี่แหละเนาะค่ะมีเห็ดรวมค่ะมื้อนี้หลายอย่างหลายอันเห็ดเกลือน้ำแน่เห็ดอัน อันผึ้งขาแดงเนาะจ้ะชนิดใหญ่แล้วก็ เห็ดมันปูเนาะค่ะได้สามสี่ดอกเนาะค่ะบางนี้เมื่อใส่เยอะกดกินเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อทุกๆทุกคน คนละปลา ปลางามจ้ะ ขอบคุณเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายนำเด้ออยู่ดีมีแห้งจ้าสุขทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า